สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผมหนาวบอกแล้วว่าหนาวเห็นคลิปรวมยังคลิปรวมมี 4 คัน
เห็นแล้วมั้ง
ไม่รู้พี่จะลงคลิปไหนก่อน <laughs>
<laughs> เยอะจัด
แล้วคือเราถ่ายคลิปรวม touring 4 คันไปแล้วนะ วันนี้เราจัดให้เลยนะครับสำหรับเจ้า Benelli TRK 502X ปี 2018 นะครับผมตัว X ก็คือเป็นตัวพัฒนาจากตัวแรก ล้อเป็นซี่ลวดแล้ว
อืม
โฉมหน้าตาดี และคันนี้ของแต่งพร้อมเดินทางทั้งคันเลยปอนเอ้ย คันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด รถประวัติดี มาดูของแต่งคันนี้เลยว่ามีอะไรบ้าง คันนี้จะเป็นของแต่งศูนย์นะปอน เครื่องใส่กิ้งเลยไม่มีล้มไม่มีสไลด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โห เรียก เรียกว่าใหม่กิฟเลยดีกว่าคัน
ไม่กิฟรถไม่เคยวิ่งทางป่านะฮะ วิ่งทางดำอย่างเดียวนะ
ใช่
ทางดำคือทางถนนทั่วไปเลยนะครับ
อือหือ
ยางหน้าหลังอย่างเยอะอยู่นะครับผม แล้วตัวนี้ที่เขาให้มาเป็นดิสคู่ด้วยนะครับ
อือหือ
นะ
นี่ครับ
ดิสคู่ crash bar บน
ให้ดูให้ ดู โอ้โห
crash bar ก็คือตัวเต็มเลย บาร์บน บาร์ล่าง สปอตไลท์2คู่ คู่หน้าอยู่นี่ คู่หลังเป็นของโมโตวูฟด้วยนะครับ
อืม
บอกเลยว่าของจริงอ่ะปอนดูดิ
ทรงโคตรดีนะคันนี้
กาดไฟหน้าแต่ง ก็คือของแต่งเยอะคันนี้เยอะมาเลย
อืม
การ์ดแฮนด์
อือหือ
ที่จับโทรศัพท์แล้ว
อือหือ
สีเสือถังสวย ตัวรถสวย ไม่มีล้ม ไม่มีสไลด์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ปอนเอ้ยปอนเอ้ยอีกแล้ว
ผมว่าแบบ
น่าขับนะปอน
ก็ คันนี้ก็ใช้คำหนึ่งนะแบบเชิญชวนลูกค้าว่า จะซื้อมือหนึ่งมาดูก่อนคันนี้
มาดูคันนี้ก่อน
ใช่
ปี๊บเป็นของแต่งศูนย์นะ ตัวหลบท่อมาแล้วด้วยนะครับ ตัวปี๊บเป็นไง ปี๊บอลูมิเนียมนะ ไม่ใช่ปี๊บกองแก๊งนะ
ทำเป็นเล่น
กันดีดแล้ว โอ้โห ยางด้านหลังที่พี่แจ้งไป น้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่และระบบความร้อนเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ขาตั้งคู่แต่ง ก็คือคันนี้พร้อมใช้เลยปอน touring นี่คือ น่าขับหลายๆรุ่นมากเลยนะปอนนะ
ใช่ touring และอากาศอย่างนี้นะ
โอ้โห บอกเลยว่า
จริงต้องให้เขาเลยอะ touring อะ
นะ ดูเลขไมล์เลยครับ เลขไมล์อยู่ที่ 25,000
โอ้โห
รถซีลเซิร์นโช้คไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะปอน พร้อมเดินทาง
จริง
ชึ่งเดียว
แล้วดูเสียงดิ จริงไอตัว TRK เนี่ยผมชอบเสียงมันมากนะ
ชืดจืดจืน
เสียงมันแบบดุแบบ
เสียงเบเนอรี่เขาแบบว่าเอกลักษณ์เนี่ย
ใช่
นะ
เออ ดุอ่ะโหเนี่ย ดูระบบไฟกัน
อ๋อโทษทีพี่โมเล่นแต่ไฟสปอตไลท์อยู่ <laughs> เองก็ไปโชว์เครื่อง <laughs> พี่ก็มากดเล่นอยู่ไฟสปอตไลท์ตับไฟ
อืม
ซ้ายขวาสปอตไลท์ได้
โอ้ย สว่างมากเลยนะ
ตัวไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่
ต๊อป
โอ้ ยดูดิ
โอเค แต่
อืม
เป็นไง
ดูองค์ประกอบมุมฝั่งนี้
ขวา
เต็มจริงนะคันนี้
ซ้าย
โอ้ย
ปอนเดี๋ยวพี่จะบอกความคุ้มค่าของคันนี้
เป็นยังไง อ่ะดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อนนะ
กลัวฟังจะไม่ชัดเจนคันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาดเอาไป 99,000 เท่านั้นครับบอล
เอ อเนี่ยแหละคือความคุ้มของจริง
เป็นไงความคุ้มคันนี้ว่าได้ปีอลูมิเนียมได้รถพร้อมเดินทางขนาดนี้จัดไปฮะสำหรับเจ้า
อ่า
Benelli TRK 502X คันนี้ปี2018จัดไป 99,000 เท่านั้นนะครับผมคันนี้ขออนุญาตขายสดอย่างเดียวนะครับผม 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC เลี้ยวสายหรือจะมาดูตัวจริงกันนะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 ใกล้กับวัดสารบรรท้ายนรสิงห์นะครับทางร้านเรามีบริการส่งทั่วไทยเพราะเดือนนี้ต้นเดือนเราจัดไปกี่คันนะ
โหตอน
ลูกค้าแทบไม่ได้มาดูรถเลย
ใช่ ต้นเดือนเนี่ยโอ้โห
ใช่ ลูกค้าไม่ได้ดูรถเลยยกหูกิ้งกังพี่อาร์มพร้อมส่งให้ผมหน่อยจัดไปฮะ 089-121-8309 นะฮะ รถอยู่สมุทรสาครพระราม 2 TRK 502 ไม่ถึงแสนนะปอน
เออจริง
โคตรคุ้มมาบอกเลยฮะ
อยากให้มาดูมากเลย
ใช่
ผมว่าใครที่แบบว่าคิดไว้มีโจทย์อยู่ในใจแล้วมาผมว่าได้เสียแน่
โอ้ได้เสีย
ใช่
บอกเลยว่าได้เสียตังค์แน่นอน
เออใช่
99,000 เท่านั้นแต่แรกจะเปิดแสนนะไม่เอา
เออ
ไม้เดียวเอาให้จบ 99,000 เท่านั้นนะครับ 089-121-8309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ